สวัสดีครับ ผู้ที่ตามเพจบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับ ผมวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ วันอาทิตย์ก็เป็นวันดีนะฮะที่ผมอ่าสิได้ มีอย่างพิเศษพิเศษนะช่วงใกล้วันเกิดของแอนอรดีนะครับ อันนี้เขายังบ่รู้เด้คือตอนแรกผมก็พูดแหละเออว่าแบบ วันเกิดจะมีแบบของขวัญนั่นนี่แต่ว่าก็แบบ ก็ก็เหมือนแบบทำเป็นเฉยทำเป็นลืมเขาก็คิดว่าคงไม่อะไรแล้วอะไรประมาณนี้ จริง ๆ คือผมทำเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีของขวัญล่วงหน้าก่อนวันเกิดนะครับเพราะว่ามันจะเอาให้ตรงวันเกิดเป๊ะว่าไรเพราะว่ามันต้องทำเรื่องเอกสารต่างๆนะครับ แอน เร็ว ตื่นยัง เขามาเห็นนั่นขันหาสิว่าเขาใจว่าไหวเขาติ เขาจะพาไปไหว้พระ เขาจะพาไปไหว้พระ ระวังก็ตื่นสายเลย
อ๋อ ตัวให้เฮาอาบน้ำเนาะ แบบว่าหลอกให้อาบน้ำแล้วก็อ่อน
เขาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เจ้าของ
อย่าบอก อืม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
โอ้ ว้าว
อ๋อ
อืม นี่ไฟหน้ารถสวย เขาก็ว่ามันจะพาไปไหว้พระเนี่ย
เรา รถ ให้พอแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จ ให้มั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขนเงินขนทองเด้อ ขนโอกาสอันดี ไปไสมาไสคนนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญให้ อ่าเพิ่มพูนมาค้ำมาคูนให้กันเด้อสาธุเด้อ มาค้ำมาคูนให้แอนอรดีเด้อ ให้บอยศิริชัยให้มีชื่อมีเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไปให้หาได้ให้เพิ่มพูน กิจการอันใดขันขับรถคันนี้ไปนี่ให้โชคดีโลด สาธุสาธุสาธุ
พอจำ ทั้งหลาย เฮ้ย <laughs>
นี่
นี
เวลาเปิดกุญแจนี่พอดีเลย
่
เก้านาฬิกาเก้านาที ปีนเข้าไปนั่งตรงนู้นดิ
ป๊าด เพิ่นมาให้เปิดกระจกเด้ อย่าเพิ่ง เฮ้ย
ให้เขาเปิดประตูให้แม่ตัวเองมา
ไม่ได้แล้วค่ะ ขึ้นมา สวยมาก
โอเคครับ สาธุ คำคูณเด้อ คำคูณให้ใจเกินร้อยคำคูณให้แอนอรดี อันนี้ใส่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ อ๋อเป็นยังไง
อันนี้กล้องเขาแถมเหรอ
ใช่ครับ อันนี้คือขอเขาไง
อ๋อ
ขอเขาไง
ต่ออีกแล้ว
ขอเขาไฟเขาก็ให้นะ
ต่ออีกแล้ว
ไฟบลูทูธเขาก็ให้
ต่อค่ะ
เก่าโมงเก่านาที กายเก้าหน้าเก้าหลังเก้าไกล
บอกกล่าว
เอา อืม ก้าวไกลเด้อก้าวไปทั้งหน้าก้าวเงี้ยวๆก้าวมั่นคง
เออ สาธ
สาธุ
ุ ตื่นพอดีสมน่ะโอ้
ครับโอ้กล้องก็สว่างมาก นี่นะครับก็เป็นรถที่ คือจริงๆผมก็หาข้อมูลไว้นานแล้วไว้เป็นปีก็คืออยากได้เนาะแต่ก็คือรอแบบรุ่นใหม่รุ่นใหม่มาเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็ใส่เวลาเอาเพิ่งออกรถไปแล้วพอดี ผมก็ จำเป็นว่าจะต้องมีรถตู้เพราะปีที่แล้วหลังจากรถคันนั้นที่ รถคันนั้นที่ที่
โดนชน ประสบอุบัติเหตุ
เอ่อที่อุบัติเหตุไปนะครับรถตู้คันที่ผมใช้ผมก็คือผมใช้รถ บี เอ็ม แล้วผมไม่ได้นอนบ่ได้พักแล้วก็เอ่อมันขนของเอียงบ่ได้หลายเนาะเพราะมันเป็นรถหน่อยแล้วทีนี้พอบางทีเราเดินทางไกลเนี่ย ไปแบบ คืองานหมอลำเนาะมันก็ไม่ได้สะดวกทุกงานบางทีไปต่างจังหวัดเอียงประมาณเนี่ยครับเออแบบสงสารรถเอียงประมาณนี้ก็คือคิดในใจอยู่แล้วว่าว่าจังได้ก็ต้องซื้อรถตู้แล้วพอดีก็ วันเกิด แอนอรดีก็ก็ยังคิดว่าแบบ เออ เราก็ ออกรถคันใหม่ให้เขาแล้วผมก็เอารถรถคันนั้นมาใช้มันก็เหมาะเพราะว่าคือไปฮุนไดมันก็แบบสามารถแบบไปน้ำไทยน้ำหน้าน้ำเอียงสีใดแต่งานแอนเขาก็จะเป็นงานแบบงานร้านงานถ่ายรายการงาน ประมาณนี้ฮะงานในเมืองอย่างประมาณนี้ <laughs> งานเฮานี่สิเป็นงานต่างต่างจังหวัดแบบนอกงานนอกเขตเทศบาลอย่างประมาณนี้ครับก็เลยแบบเออก็อยากเอารถดีๆให้เขาใช้เนาะจริงๆคือเราตั้งใจแหละตั้งใจที่อยาก อยากซื้ออันผ่านเนาะไปไหนก็มอง แต่ก็ซื้อให้แฟนก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวเองเดี๋ยว เออเก็บเงินรถก็ตอนนี้ก็คือเราก็ซื้อมาใช้งาน ซื้อมาใช้งานใช้ทำงานนะครับ ไปใส่กันสิ เออสม สมเฮาหาเนาะ สมเฮาหาคนก็สิได้ว่า โอ้สมสมเพิ่นหาจังซี่นะครับ อืมก็เป็นรถที่ ที่เป็นรถในฝันผมนะ
อ้าว
<laughs> ตอนแรก ตอนแรกคือผมก็แอบถามเขาแหละว่าเขาอยากได้อะไรประมาณนี้ แต่ก็ เหมือนกับเบิงอย่างอื่นไปเนาะแล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้อยากได้อะไรด้วยเอาจริงๆช่วงนี้แม้กระทั่งวันเกิดผมผมก็ไม่ได้อยากได้อย่างไรเพราะเรารู้ว่าเราใช้จ่ายด้วยกันอยู่แล้ว มันใช้เยอะทั้งวงแล้วก็ทั้งทำโรงแรม แล้วก็ทั้งทำบ้านที่ซัมสูงให้แม่ด้วยเนาะเราก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วอะไรประมาณเนี้ย เราก็เก็บกันใหม่แล้วค่อยหา แต่ผมว่า มันก็เป็นจังหวะ ผมก็อยากแบบ อยากให้เขาได้นอนสบายๆ ได้เดินทางแบบดีๆ ได้ ได้มีความ จังไดล่ะ
เซฟตี้
สมกับความ สมกับการทำงานเมื่อยของเขาอย่างเสียครับ ก็ตั้งใจที่จะแบบก็ดูไว้แหละ ตอนนั้นเขาก็ยังบอกว่า คือเขาก็สงสัยแหละว่าผมจะออกรถหรือเปล่า เพราะผม คือแต่ก่อนที่ไม่ได้พูดเรื่องรถเลยอ่ะ ผมจะเป็นคนที่แบบ ขับรถไปไหนมาไหนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คือจะมอง จะมอง บี เอ็ม ไอจะมองอันผาดตลอดเออ
ผ่านตลอด
จะมองจะชี้ให้เขาดูตลอดสวยไหมอะไรประมาณนี้ เออ นะครับ ขอให้รถคันนี้ <laughs> ขอให้รถคันนี้เป็นรถที่แบบ เอ่อคำพูดแหละก็ส่งเสริมให้แอนอรดีนะครับ ขอให้งานเยอะๆ ขอให้งานราบรื่น ขอให้ได้เงินเยอะๆ มีแฟนคลับที่รักมีผลงานที่ดี เออแล้วก็ให้รถคันนี้เป็นรถที่แบบ
<chuckles>
safe ให้ได้พักผ่อนแล้วก็ให้ได้ทำงานแบบเต็มที่ พักผ่อนเวลาเดินทาง
อืม
ให้ให้ให้มีความสุขกับการเดินทาง แล้วก็ให้ได้ทำงานอย่างเต็มที่ในทุกๆสถานที่นะครับ
ครับขอบคุณค่ะ